เวที เดอะคอมเมเดี้ยนไทยแลนด์ สัปดาห์ที่ ห้า ยังคงความฮาปนน้ำตาร่วงค่ะ เพราะมีสมาชิกหนึ่งคนที่ต้องเดินออกจากบ้านไป มาเริ่มที่เสียงหัวเราะกันก่อนกับโจทย์ลิเกตลก ทีมแรกชื่อทีมอุดมศิลป์บ้านโป่งกับลีลาลิเกแบบชวนชื่น โดยมีพ่อดมชวนชื่น ครูหลุยเชิญยิ้มและครูต่องชวนชื่นเป็นครูพี่เลี้ยง เด็กๆทุกคนโชว์ฝีมือร้องรำกันเต็มที่ค่ะ ไม่ให้เสียชื่อครูลิเกเก่าอย่างพ่อดมชวนชื่น
ชื่นวิญญาณ
ตามมาด้วยทีมที่สองชื่อทีมสมใจบันเทิงศิลป์กับลีลาลิเกไขรู โดยมีครูเด๋อครูดีดอกสะเดาและครูนุ้ยเชิญยิ้ม แค่เอ่ยชื่อครูแต่ละท่านก็เห็นดีกรีความฮากันพอสมควรแล้วค่ะ และเด็กๆก็ไม่ทำให้ผิดหวังจัดเต็มกันทุกมุกอย่างสมบูรณ์แบบ เป๊ะซะจน commentator ถึงกับเอ่ยปากชมไม่ขาดค่ะ
จะไปช่วยกูตูจะให้ไขไว้ไขว่ากูตูแต่เจ้าจะเดินไม่ได้จะเดินแขนไขไม่ได้ไขว่าจะเดินรักกูตูแขนไขไขกูตูจะเดินจะเดินไขกูตูกูตูไขจะ
ทีมที่สามชื่อทีมหอมหวนกับลีลาลิเกตกกระดาน โดยมีครูโน้ตเชิญยิ้มเป็นครูพี่เลี้ยงเพียงคนเดียว แต่ใช่ว่าจะน้อยหน้าทีมอื่นนะคะ เด็กๆทุกคนโชว์ความสามารถที่มีอย่างคับแก้วค่ะ และก็ถึงเวลาประกาศรายชื่อ สี่ คนที่มีผลคะแนนโหวตน้อยที่สุด หนึ่งในนั้นก็คือนัตตี้ สี่สิบหก มีคะแนนโหวตน้อยที่สุด โดยในสัปดาห์นี้กรรมการทั้ง สาม คนตัดสินใจไม่ใช้สิทธิ์หมวกกันน็อก เนื่องจากตกลงกันแล้วว่าจะเก็บไว้ใช้ในสัปดาห์ท้ายๆของการแข่งขัน ทำนัตตี้ต้องโบกมือลาเพื่อนๆไปพร้อมน้ำตาค่ะ
แล้วเห็นแววของเด็กเนี่ยครูจะมองออกเลยว่าเด็กคนนี้ยังรับได้อีก
วันนี้เขาเล่นเขาเล่นทิ้งทวนเลย แล้วเขาเล่นจังหวะ แล้วเขาเล่นแบบตัวโกงเขาเล่นทั้งตัว ตัวเขางอตัวเขาอะไรเงี้ย
ด้านนัตตี้เองก็ไม่เสียใจค่ะ เพราะถือว่าได้ทำเต็มที่แล้ว พร้อมบอกว่าจะมาให้กำลังใจเพื่อนๆในทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะ
ยังไงก็ช่วยเชียร์ช่วยโหวตเพื่อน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 ทุกๆคนด้วยเพราะว่าเพื่อนทุกๆคนตั้งใจแล้วมีความสามารถทุกๆคนค่ะ
พวกเราก็รู้ว่านัตตี้ก็เป็นขวัญใจของทุกคนทั้งทั้งจังหวัดอ่างทองแล้วก็ทั้งทั่วทุกจังหวัดก็สู้ๆค่ะยังไงเพื่อนหนูก็มีความสามารถ
แฟนคลับรุ่นจิ๋วของรายการอย่างน้องทิกเกอร์ก็จูงมือพ่อแมวจิรศักดิ์มาชมรายการสดๆติดขอบเวทีเลยค่ะ
การที่ผมพาทิกเกอร์มาวันนี้เนี่ยก็อยากจะให้เขาเริ่มรับรู้ว่าวัยรุ่นไทยเด็กไทยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไร้สาระก็อยากจะให้พวกเราดูรายการแบบนี้กันเยอะๆแล้วก็มองให้เห็นความสำคัญของศิลปวัฒนธรรมไทยด้วย
ด้านเป็ดเชิญยิ้มผู้อำนวยการโรงเรียน เดอะคอมเมเดี้ยนไทยแลนด์ ก็มีเรื่องราวประทับใจที่เกิดจากความสามารถของนักเรียนทุกคนค่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งขอแชร์ ขอแชร์ความรู้สึกบอกว่าขอบคุณผมขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกคนว่าที่ทำให้เขาไม่คิดฆ่าตัวตายเนี่ยทำให้สะท้อนให้เห็นว่าเสียงหัวเราะเพียงเล็กๆสำหรับเด็กตัวบางๆมันเปลี่ยนแปลงชีวิตของคน